บริษัทนี้ก็ได้ยินชื่อมาว่าเข้ายากเหมือนกันครับ บริษัทเข็มขัดเขียวนะ Green Belt วิ่งพวกของเหลวเคมีครับผม ที่รู้เพราะว่ารถในบริษัทผมครับที่เป็นเถ้าแก่นะ พยายามจะเอาเข้าบริษัทที่ผมวิ่งอยู่นี้ แต่ว่าเอาเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าคิวเต็มนะ อันนั้นก็เหมือนกันครับ ผมได้ยินว่าเขาไปสมัครทิ้งไว้หลายปีแล้วนะ เอ่อเพิ่งโทรมาตามเขาก็เลยไปซื้อรถใหม่แล้วก็ส่งคนขับไปวิ่งนะฮะ เขาบอกว่ากว่าจะเข้าได้พวกบริษัทพวกนี้ไม่รอคนเกษียณก็รอคนเสียชีวิตครับผมสองอย่างถึงจะมีตำแหน่งว่างเปิดนะ เป็นบริษัทไม่ใหญ่ครับ เข็มขัดเขียว รถมีแต่สวยๆนะ นี่แต่เท่ๆครับผม เล่นแต่พวกไอ้เนี่ย Peterbilt หน้าเหลี่ยม flat top อย่างเงี้ย ได้ยินว่างานก็วิ่งอยู่แถวนี้แหละครับ โซน Midwest ตรงกลางเนี่ยแหละ รับงานเห็นเพื่อนที่ไปวิ่งบอกว่ารับแถวเซนต์โจมิสซูรี แล้วก็ไปส่งแถววิสคอนซินมิชิแกนแล้วก็ตีเปล่ากลับมานะฮะมารับอีกแล้วก็ไปอีกอะไรเงี้ย บริษัทพวกแท้งพวกนี้อ่ะถ้าเป็นบริษัทเล็กๆที่แบบเข้านี่จะเข้าค่อนข้างยากครับ จะไม่เหมือนแบบพวกบริษัท ใหญ่ๆที่มีวงการแท้งนะครับ พวกนี้กว่าจะเอาตัวเข้าไปได้ต้องแบบต่อคิวหลายๆบริษัทนะ พวกบริษัทดีๆครับจะเข้ายากเพราะอะไรคนไม่ไม่ค่อยออก แล้วพวกนี้เขาจะมีแบบเหมือนแบบคล้ายๆบริษัทผมนี่แหละ หางจำกัด หัวจำกัดครับ ก็เลยค่อนข้างคุมปริมาณรถไว้นะ กว่าจะเข้าได้บางทีต้องรอสมัครทิ้งไว้อะไรเงี้ยรอให้เขาโทรมาตาม คิดดูว่าเอคนที่เป็นเจ้าของรถหกคันในบริษัทผมอะพอเขาโทรมาตามมันไปซื้อรถใหม่เลยนะ ซื้อใหม่แล้วก็ส่งลูกน้องไปวิ่งคนหนึ่งครับ แต่ว่านั่นแหละได้ยินว่าเขาสมัครทิ้งไว้มาพักหนึ่งแล้ว ได้ยินว่ามีงานค่อนข้างต่อเนื่องเหมือนกันครับ เท่าที่คนนั้นไปวิ่งอะนะ งานพวกแท้งก็จะเป็นแบบนี้นะงานสไตล์แบบลูกค้าในมือนะครับ มีลูกค้าประจำอะไรเงี้ย พวกบริษัทอยู่มานานๆเลยพวกนี้ครับเขาก็จะมีดีลสัญญาวิ่งประจำประจำที่เดิมๆ